สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมฟิลกิติกรโพปี ทุกวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้นะครับ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีกับรายการ ไดอารี่ช่อง ห้า ตลอดทั้งรายการในวันนี้นะครับ ผมไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดนะครับ เพราะว่ารายการของเรานะครับ มีทั้งเนื้อหาสาระและความบันเทิง เหมาะสมกับคุณผู้ชมในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้ครับ และสำหรับช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องหนี้กับทนายไดอารี่ช่อง ห้า วันนี้จะคุยเรื่องกฎหมายอะไรนั้น คุณแตงกวารอคุณผู้ชมอยู่ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทกฎหมายธรรมาภิบาลจำกัด กาแฟโควิดคอฟฟี่ โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ สาม สาม สอง ศูนย์ ห้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำหรับช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องหนี้กับทนายไดอารี่ช่อง ห้า นะคะวันนี้คุณผู้ชมอาจจะสังเกตว่าบรรยากาศของเราไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาคือพี่ทนายนิพนธ์กับแตงกวาเนี่ยนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่สถานที่สถานที่หนึ่งที่นี่คือที่ไหนคะพี่นิพนธ์คะ
ครับถูกต้องครับ ครับ ครับที่นี่ก็คือสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับ
วันนี้เราจะติดตามเรื่องอะไรกัน
วันนี้ผมจะพามาดูหลักสูตรนะครับ สำคัญหลักสูตรหนึ่งนะครับซึ่งก็มีทั้งนักการเมืองนะครับนักบริหารระดับสูงตลอดทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับให้ความสนใจและก็มาเรียนกันมากมาย
โหเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจมากๆเลยทราบว่าพี่นิพนธ์เองก็เรียนหลักสูตรนี้อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ อ่าใช่ครับ ผมอยู่เรียนรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่หกนะครับซึ่งก็เรียนอยู่ในขณะนี้นะครับ
เดี๋ยวเราวันนี้ขออนุญาตตามดูหน่อยว่าหลักสูตรนี้มีการเรียนการสอนยังไงดียังไงนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยขออนุญาตพูดคุยกับผู้อำนวยการหลักสูตรด้วย
ครับ ครับ อ่ายินดีครับเชิญครับ
และตอนนี้นะคะที่ฉันอยู่กับผู้อำนวยการหลักสูตรวิทยาการการจัดการสำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือว่าวบสดรมนตรีโสคติยานุรักษ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านคะหลักสูตรนี้ตอนนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยมีทั้งนักการเมืองผู้บริหารระดับสูงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมาเรียนกันมากมายสำหรับวบสนี้นะคะที่มาที่ไปจริงๆแล้วเป็นมายังไงคะ
คืออย่างนี้ครับก็คือว่าปัจจุบันเนี้ยเรากำลังเปิดรุ่นที่เจ็ดอยู่ก็ก็ถอยไปเมื่อหกรุ่นที่แล้วนะครับก็ประมาณสัก สามสี่ ปีที่แล้วนะครับจริงๆความเป็นมาก็คือว่า นิด้าเราเนี่ยครับในอดีตนี่คือเป็นสถาบันการศึกษาขั้นสูงนะครับซึ่งถือกำเนิดขึ้นโดยในหลวงรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
พระองค์ท่านมีพระราชดำริว่าน่าจะมีสถาบันพัฒนาข้าราชการระดับสูงในสมัยเดิมนะครับสมัยก่อนนี่ก็มีจุฬาธรรมศาสตร์ซึ่งสอนประมาณระดับปริญญาตรีที่นี่ก็เลยสอนปโทและก็ปเอกนะครับเราก็มีหลักสูตรสำหรับผู้บริหารเป็นปโท นะครับและก็ปเอกมานานแล้วนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยครับ ศิษย์เก่าที่จบไปก็บอกว่าอยากจะฟื้นฟูความรู้อยากจะมีอะไรใหม่ๆเราก็พยายามจะนั่งคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรบ้างสุดท้ายก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นหลักสูตรวิทยาการการจัดการสำหรับนักบริหารระดับสูงก็คือว่ามาต่อยอดผู้ที่จบไปแล้วและอยากจะมีความรู้มาอัปเดตความรู้ใหม่มีอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็มาเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้ที่ประสบความสำเร็จเราก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นหลักสูตรวบสเกิดขึ้นนะครับโดยแนวคิดเราก็บอกว่าเพื่อที่จะได้ครอบคลุมและก็ครบทุกเรื่องในหลักสูตรเดียวกันเราก็แบ่งเนื้อหาออกมาเป็นสี่ส่วนใหญ่ๆด้วยกัน
อืม ค่ะมีอะไรบ้างคะ
นะครับก็เปรียบเหมือนกับมหาวิหารเราก็จะมีเสา
อ่า
สี่ต้นด้วยกัน ต้นที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องราวของ ปัจจัยแวดล้อม คือเรื่องเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจไทยนะครับ globalization นะครับ ส่วนที่สองคือเรื่องการบริหารจัดการสมัยใหม่นะครับ เพราะโลกมันเปลี่ยนมากเร็วมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้เรื่องการบริหารจัดการสมัยใหม่ การตลาดเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆนะครับ ส่วนที่สามคือเรื่องของการเงิน หนีไม่พ้นนะครับในองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนก็ต้องเข้าใจเรื่องกลไกการเงิน
ค่ะ
การเงินใหม่ๆ ตลาดเงินตลาดทุนเครื่องไม้เครื่องมือทางการเงิน ซึ่งโลกมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ควรต้องรู้ตรงนี้ด้วย ประการสุดท้ายก็คือองค์กรจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้หนีไม่พ้นต้องผู้นำด้วย เพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารบุคคล
ค่ะ
เรื่องความเป็นผู้นำ การบริหารบุคคลในองค์กร จะพัฒนาบุคลากรอย่างไรนะครับ และสุดท้ายก็คือในส่วนนี้ก็ประกอบด้วยผู้นำก็ต้องคำนึงถึงสังคมด้วย ตัวเองประสบความสำเร็จแล้วต้องคิดเผื่อสังคมด้วย
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของหลักๆก็คือเสาสี่ต้นด้วยกัน ก็คือนี่คือสิ่งที่เป็นนิมาแนวคิดว่าถ้ามาที่นี่ก็ถือว่าครบทุกส่วน
ค่ะ
ทีนี้ในโลกความเป็นจริงเนี่ยครับของเราเกิดเป็นสถาบันศึกษา เราก็เลยต้องมีการปูพื้น เราก็มีหลักวิชาให้หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น เรียนรู้ประสบการณ์ของต่างประเทศนะครับ มาต่อยอดแล้วก็มีการฝึกนั่นนี่ มีการทำงานกลุ่มอะไรต่างๆ เพื่อต้องการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นหลักพื้นฐานง่ายๆที่เราคิดว่าน่าจะช่วยตอบโจทย์ความต้องการของ สังคม ยิ่งในยุคการเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะครับ แล้วก็มาเจอปัญหาเรื่องโควิดเข้าไปอีกนะครับ จะอยู่ยังไง จะดิ้นรนยังไง จะปรับตัวยังไง
ค่ะ
รูปแบบจะเป็น new normal แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็เลยทำให้มีผู้สนใจจำนวนมาก ทีนี้ของเราก็คิดต่อว่าในเมื่อเราคิดแบบนี้แล้วผู้เรียนล่ะจะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เราก็มาดูว่าเอ๊ะผู้เรียนเนี่ยจริงๆเนี่ยในโลกความเป็นจริงเนี่ยสังคมจริงๆเนี่ยเราประกอบด้วยทุกภาคส่วน ตั้งแต่ภาครัฐ นะครับข้าราชการ ทหาร ตำรวจ รัฐวิสาหกิจ เอกชนนะครับ แล้วก็สื่อมวลชน และก็รวมทั้งศิลปินบันเทิงก็ต้องอยู่ในสังคมด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ เราก็บอกเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็จำลองภาพตรงนี้เข้ามาอยู่ในห้องเรียนเลยดีไหม
อื
กรรมการเราก็คุยกันนะครับว่าเอ๊ะอย่างนั้นเราจับมาอยู่ในห้องเรียนก็กรอบแบบนี้ก็คือมีทุกภาคส่วน
ม ค่ะ จำลองสังคมนี้เข้ามาเลยค่ะ
จำลองสังคมเลยนั่นคือเพราะว่านี่คือตัวแทนอะนะครับ เราก็เลยเป็นที่มาของการมีมีทั้งข้าราชการการเมืองส่วนหนึ่งข้าราชการ ประจำก็คือพลเรือนส่วนหนึ่งทหารตำรวจนะครับแล้วก็ภาครัฐวิสาหกิจนะครับ
สุดท้ายเลยค่ะ ต้องเน้นย้ำกันสักนิดนึงค่ะ มาเรียนวบสแล้วดียังไงคะ ดรมนตรีคะ
ก็คือนอกเหนือจากได้ความรู้แล้วเนี่ยครับผมคิดว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าความรู้เนี่ยได้แน่นอนการเรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะครับเรามีปรัชญาว่าสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะครับสามารถมานั่งฟังเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าอยากจะมาฟังนะครับสำหรับผู้ที่เป็นศิษย์เก่านะครับอันนี้เป็นปรัชญาของเราก็เดียวกันอีกส่วนหนึ่งก็คือได้รู้จักเครือข่ายได้แลกเปลี่ยนกันซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สังคมไทยต้องการมากๆเพราะเราต้องพึ่งพากันเราต้องอยู่ด้วยกันในสังคมและช่วยขับเคลื่อนสังคม นะครับขับเคลื่อนประเทศชาติของเราต่อไปนะครับคือตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครรุ่นที่เจ็ดอยู่นะครับโดยรับสมัครตั้งแต่วันตั้งแต่ขณะนี้นะครับจนถึงวันที่สองเมษายนนะครับและจะเริ่มเรียนวันที่ยี่สิบแปดเมษายนจนถึงสิบห้ากันยายนนะครับโดยเราเรียนเฉพาะวันพุธช่วงบ่ายนะครับตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับแล้วก็เราก็จะมีกิจกรรม แลกเปลี่ยนกันอะไรกันในช่วงเย็นวันพุธนะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์ละหนึ่งวันนะครับเราก็เลือกกลางๆสัปดาห์เพราะว่าท่านทั้งหลายต้นสัปดาห์จะมีภารกิจนะครับปลายสัปดาห์ก็มีภารกิจเราก็เลือกวันที่วันตรงกลางๆก็คือเป็นวันพุธนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจขณะนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับรุ่นที่เจ็ดนะครับก็เชิญเชิญชวนนะครับถ้าสนใจ
ค่ะวันนี้ดีใจมากๆเลยที่รายการของเรานะคะได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมแบ่งปันหลักสูตรดีๆอย่างนี้กับท่านผู้ชมที่สำคัญคือเป็นช่วงเวลาของการรับสมัครพอดีใครที่สนใจหลักสูตรวบสนะคะเรามีช่องทางการรับสมัครมีข้อมูลต่างๆที่สามารถติดตามรายละเอียดได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยวันนี้กลับขอบพระคุณดรมนตรีที่ร่วมพูดคุยกันนะคะ
ครับ ครับครับ
คุณผู้ชมคะและในสัปดาห์หน้านะคะเดี๋ยวดรมนตรียังอยู่กับเราต่อกับประเด็นที่จะพูดคุยกันในฐานะที่ท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์ค่ะต้องมองกันหน่อยแหละว่าเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นยังไงเต็มไปด้วยความท้าทายมากมายทั้งเรื่องของโรคระบาดทั้งเรื่องของการที่จีนกับสหรัฐแล้วก็ผู้นำคนใหม่ของสหรัฐจะดำเนินนโยบายอย่างไรกันต่อไปทั้งหมดนี้เดี๋ยวพูดคุยกันในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไดอารี่ช่องห้า